เริ่มงานแล้วครับเช้านี้เดินเครื่องแล้วครับ Changhai พาราวุธครับ ขนจาก ไกลจากไกลไปไกลนะครับเป็นมุมเป็นมุมไป เริ่มเอาจากมุมหลังครับได้สองวันสามวันแล้วครับงานเดินครับถือว่างานเดิน วันนี้ลงกัน สองพลายสองพังครับ นี่พังแต่งไทย พลายประเสริฐนะครับแล้วก็ยืนอยู่ข้างหน้านู้น พังเอเชียครับ อยู่แก่เลงยืนจออยู่พลายมาริโอครับ ขนริมแดน ชันดึงริมแดนครั้งส่วนปามก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ เก็บแล้วครับพ่ายชายต้อยพ่ายชาย ต้อยพ่ายชาย ต้อยหลังต้อยต้อยพ่ายชายกินแต่กิ่งย่างเลย ต้อยพ่ายชายโอ้ย พ่ายชายโอ้ยฟังเอเชียครับ โอ้ย โอ้ย ฟังเอเชียพลายมาริโอครับโอ้ยไปโอ้ย โอ้ยสวัสดีครับน้องเก่ง เราอยู่ในวังนี้หลังใหม่ดีนะครับ โอ้ย ไปโอ้ย สวัสดีครับคุณอรวรรณ เรื่อยๆครับริมปัจจัยเข้า ขนจากไกลมาไกลก็แบบนี้ครับไม่ร้อนครับ การทำงานครับ ผู้มีประสบการณ์เก่าครับป่าต้มครับเป็นคนวางงานครับลูกเล็กครับ โอ้ปลายมาโรคุยด้วยแล้วครับ มาเช็ดมาเช็ดมา มาเช็ดมา เมื่อเอ็มมาโอ้ย เมื่อเอ็มมาโอ้ย เมื่อมาเมื่อมาเอ็มมาเอ็มเอ็มมาโอ้ย เอ็มมาเช็ดด้วย เอ็มมาเช็ดด้วย มาโอ้ย อืมยืนอยู่จ้ะหวานน่วง มาเอ็มมาโอ้ย โอ้ยไปหน่อยน้องเข้ามาแกรวมๆกันมาเร็ว มาลูกว่ามา ฟังไม่เงินครับ คนทักมา ว่า กวมหลายตัวแล้วครับก็เลยเรียกลูกกวมเลยครับ ช้างฟังครับรูปร่างแน่นตึบเลยครับเหมือนซี่ดอเลยครับเหมือนช้างซี่ดอเลย ปลื้อแล้วนั้นยื่นพิงตอนย่างแล้วเออ แกนี่แกมันขี้ครานทีเดียว มึงละเลยนี่เถียวจ้องเลยนี่ไหม แม่เอ้ยแม่ ยื่นเล่นปรับอู้วับวับ ไม่รีบก้าวครับไม่รีบร้อนครับงานทำเรื่อยๆครับ ก้าวแล้วก็บงปลายบงไม้ฟืนไรให้เรียบร้อยกันครับจะไม่ยุ่งยากครับจางข้าวจางคุยไม่ต้องจะคุยไล่อ้นไล่กล้าอยู่ครับไม้บงก้อนเลยครับ ช้างลาเสร็จก็ไปยืนใต้ร่มปาล์มครับนุ่มพลายมาริโอครับ วันนี้อากาศดีไม่ร้อนครับฝนไม่ตกครับ ขอบคุณเทวดาฟ้าดินครับ เมื่อวานนู้นฝนตกครับไม่โกก็เสีย ขึ้นช่วยขึ้นมากันซ่องกันนกรอต่างคนต่างช้างครับ โอ้ยล่ะไอ้รู้ไอ้ยุ่งออกก่อนแต่ยุ่งข้างหน้าจางเลยนะเปล่าเจนโอ้ย โอ้ย ไปโอ้ย ไปตายโอ้ย โอ้ยไปโอ้ย โอ้ย โอ้ยน่วง โอ้ย เลยขึ้นก็ไปแล้วมาแล้วเมื่อกี้ครับมาจำแล้วแต่เบอร์ แค่ไปเลยไม้ก้อนก็มาทำงาน ไม้ตีมือ เอาไปทีละมุมทีละมุมครับ ต้องทำวางแผนงานให้ดีครับไม่งั้นช้างเหนื่อยคนเหนื่อยครับ ทำให้ง่ายมากที่สุดครับ น้องลุงเล็กครับ มาดูยืนคุยโทรศัพท์อยู่กับกิ๊กไม้ครับ อยู่หลังทวน ออกมาเลย ยิกช้างมาเลยอย่ามัวคุยโทรศัพท์ต่อ มายิกมาที่ร่มนี่เราช้างพ้นน้ำลายแล้ว โอ้ย บอบบอบบอบปะนี่ มาทำมาเนื้อมาคุยโทรศัพท์เปล่า บอบจริงหลงเล็กนี่ ต้องให้ดังอยู่เรื่อย โอ้นั่นเต้นนั่นพูดแล้วเต้น <laughs> เต้นเต้นโซ่ไปไหนเต้นนั่น ไปเดี๋ยวลาวครับคนๆครับอยู่ไม่นิ่งครับ ป่าต้มป่าต้มครับลุงต้ม คนเล็กกับคนเล็กอยู่นิ่งไม่ได้ ช่วงซับเพลงระหว่างเพลงเซตเพลงโน้นเข้าเพลงนี้ก็พักสามสี่วัน ไม่เกินวันไม่เกินสามวันครับตามทันทีครับเก้าวันได้ครับอยู่นิ่งไม่ได้ครับบ่นิ่งเป็นค่ายครับ ป่าต้ม ก็ได้ทำงานครับ โอ้ยยอมคน ไปไปไป โอ้ยิกช้างมาเรื่อยช้างร้อนลูกความเรานั่นเออมวยคุยตัวรับว่าป้ามัน บอบจริงเหล็กนี่เออ เออเอาไปคุยไอ้ก้าวอะไรมา ดู ปลานี่แหละปลานู่นเปล่าบางปลานี่เด้ โอ้ ตุ้ม ลิบเลี้ยว เอ็นละไม่แต่เอฟดู ดู มุมนี้แกเร็วเปล่าบางอ่ะ ไม่ได้เสียวทีดูแต่เอฟ มาช่วยแล้วแต่เอฟ ดู อู้ เฮ้ย ไปไป เฮ้ยยืนโยอยู่วันเนี่ย เฮ้ยน่วง ไปน้องเลยมาแล้วนู้นน้องมาแล้วน้องมาแล้วน้องมาแล้วเออเออมวยคุยตัวรับตาลาตับกาแก เฮ้ย สายเฮ้ย พายสายเฮ้ยมวยดมดมเยี่ยวดมกินดมเยี่ยวกูแทงแกมาเฮ้ย เดี๋ยวเจออยู่จังนี่เฮ้ย น่วง อ้ออ้ออ้อ เฮ้ย แทงรู้ห่วงรู้แล้วใจเฮ้ย ว่าเล่แต่เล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 ่มันเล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 ่มัน เอาเอาเอา ปลดเดียวอัพ ไอ้ว่าถือตัวปลดดีปลด ดูดูดู โลกความโลกความ ว่าเมื่อไอ้มาคุย ว่าเมื่อไอ้มาคุยเมื่อเอ็ม เมื่อเอ็ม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 เมื่อไอ้มาคุยเมื่อเอ็มเมื่อเอ็ม เมื่อเอ็ม เมื่อเอ็มเอ็ม เมื่อเอ็มเอ็ม ไปคุย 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 ไปเต้าคุยเต้ ยกไป ยกยัก คุยยัก คุยคุย คุยคุย คุย คุยคุย ถอยคุย คุยคุย คุย แกออฟ สายเมื่อ สายเมื่อ สายเมื่อมาเอ็ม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 สายเมื่อ สายเมื่อ เอาดูดูมาถึงแล้วลูกความครับ เล่เล่ เพื่อนพี่เพื่อนนี่เป็นช้างกวมเลยครับสี่ลูกช้างสี่ดอกเลยครับ เอาลูกเอา ไม่ควันนี่ เจ้ากล้องนี่ ใส่เสื้อไม่ว่างช้างดูครับครุบโหลมัดครับ แกได้ยัง คุยคุย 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 คุย รับไป รับไว้ รับไว้ อืมอืมถอยคุย ไปวางได้ ได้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 เข้าไปถึงนู่นไม่ได้เลยไป ลบมาแล้วไหมสายมืออุ้ยสายมือเอ็มเอ็มไปน้องก้าเราไปสายมาอุ้ย มาอุ้ย โอ้ยมารู้ไหมใบพันใบร้อยอยู่ในรถเพีย กว่าอุ้ย ซื้อไปตา อย่าซื้ออย่ามานะกันนั่นน้ำแกงไม่ปลือ กว่าอุ้ยฮะ เอออย่าซื้ออย่ามามาโอ้ย โอ้ย เอาไปไปไปพอแล้ว รอยิงลูกกดลูกกลมนี้ กว้างทางไม่ได้เลย ดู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  วิถีชีวิตช้างใต้ครับ ทำมากินกันไปครับ ตามสายงาน ไม่มีงานให้นักไม่มีงานให้งานงานเต็งให้ รับจ้างกับ ภาคใต้รับจ้างอย่างเดียวคือลากไม้ ต้องบริหารจัดการช้างให้ดีครับเพราะว่ามันเป็นงานที่ ไม่ สบายนักครับเพราะงั้นผิดพลาดนี้ มีโอกาส สูญเสียได้ครับโอ้ยไป ไปปลายไปโอ้บัวเรา โอ้ย โอ้ยไป ไปกว่า กว่าไปเดินที่ร่มไปกว่าเอ้ยไปเดินป่าปั๊มไปนู่นโตมาแล้วเราเนาะ ดู ไอ้ เครื่องดีเซลเพครับ จะง่ายไม่มีเบนซินครับรอบเรื่อยๆครับแต่ว่าไม่หมดครับดูกลับมาครับ ไม่ใช่เบาๆนะครับมา สายเมื่อกินปาล์มของเรา มาอุ้ยกุ้มมาเลยกินมาเลยมาเร็ว กุ้มสายเมื่อ สายเมื่อ สายเมื่อไหร่ โอ้ยจางนี่ มึงฮักไอ้ฮักมึงโอ้เลวกันสายมือไหมโอ้หยัดคลกมันสายแม่ มาไว้ หมอยมันมัวแต่เดือที่กิน เฮ้ย ยกเลอะแล้วอ่ะ พอไม่ทุบไม่ตีพึ่ง ว่า ก้าวไม่ได้โต้น้องละไม้ทับอายาโอ้ย สายแม่ เอา ซับกันเองครับซับกันเองไม่มีเด็กจ้างฟันกิ้งครับ งานไม่นักไม่น่าเลย ทำกันได้ก็ทำกันเองครับ ฟังเอเชียมาแล้ว โอเคครับ ก็ยัดเก็บงานก่อนครับเดี๋ยวไม่ได้งานไม่ได้การ มาไม่ได้ขึ้นรถก็ไม่ได้ตังค์ครับ changhai พระวุฒิสวัสดีครับ